Ser gott ut.
นี่อาหารมาแล้วค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าจังไดนี่ของพี่นี่ฮะ
Kycklingkotelett.
Kycklingkotelett โอ้กะแม่นกะแม่นไอ้
ไก่วิเชียรนี่แหละ
ไก่วิเชียนบ้านเฮาค่ะ ไก่ย่างวิเชียรบ้านเฮาค่ะพี่น้องค่ะ
อร่อย
มาเด้อมากินข้าวนำกันค่ะ พี่น้องแล้วก็มีซอสพร้อม ของน้องเพิ่นของน้องเด้เป็นหยังนี่
ลำเป็ด
ลำเป็ดเป็นเนื้อแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ จ้ะ
เป็นแกะโอ้อันนี้ของน้องสาวนี่เป็นเนื้อแกะค่ะ
เนื้อแกะ
อันนี้เพิ่นฝรั่งครึ่งเด้อนี่ค่ะฝรั่งครึ่ง อันนั้นเพิ่นกับฝรั่งดอง สลัดเพิ่นเป็นฝรั่งดองค่ะ พี่น้อง อันนี้ของน้องก็
เหมือนกันค่ะ
คือกันกับของยาจ๋า <laughs> ข่าว
ค่ะ
ไก่วิเชียร
ของพระเจ้าไก่วิเชียรเหมือนกันค่ะ นี่เห็นน้องว่าอร่อยค่ะ
ไก่วิเชียรข้าวตุรกี
นี่ก็ มาตรงนี้ก็ของคุณลุงอะไรคะ
ปลา
Vad heter mat?
ปลาค่ะ
Fisk ปลานี่ปลาค่ะพี่น้อง ปลาอบหรือปลาย่างหรือปลาหยังกะ
ปลาทอด
ปลาทอด
บ่รู้โอ้ปลาทอดปลาทอดปลาทอดห่อแป้ง แป้งห่อปลาทอด <laughs>
เป็นอาหารตุรกีหมดเลย
โอ้อาหารตุรกีโอ้เจ้าของร้านเพิ่นเป็นคนตุรกีแม่นบ่นี่
จ้ะจ้ะ
อืม ค่ะ อันนี้ค่ะเป็นตาแซ่บอยู่ค่ะพี่น้องมามามากินนำกันกับ
ขาดพริก
ไม่อะไรพี่
พี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ